ไปเดินเดินพาไปเลย
ให้ไปขยับอีกหน่อยไงรถเก่งอ่ะ ไม่ไม่ได้อะไรเขาจะมา ไป ทำพอเขาแม่หน่อย
น้ำที่ตกเยอะๆไม่นั่นเลยไม่กลัวเลยเป็นโอ้โหชั่วโมงร้อง
กลัวสิโอ้โหร้องไม่ยอมห่างเลยอะ
ฟ้าร้องฟ้านั่นเลย
ยายเราจะตายไม่ได้กลัวมันเลยเด็กน้อยเนาะโถ
มาเจียวไข่ข้างนอกเพราะอะไรอะ
ในครัวทำไม่ได้
น้ำท่วมหมด
น้ำท่วมหมดและแล้วมันเป็นกระเบื้องเกาะแล้วลื่นแล้วเราไม่ค่อยจะดีอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเราก็เราก็ต้องมาทำข้างนอกอะเนาะ
กลัวลื่นเงี้ย เนี่ยเสื้อผ้าต้องมาซักหน้าบ้านหมด
อืม
ขนาดกั้นเลยน้ำยังเข้าเลยนะกระสอบทราย
เออ
เขาบอกโรงพยาบาลก็ท่วมมันลึกอย่างเนี้ย
ครับ
เกียรติอยู่ตรงไหนกันคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมอยู่ข้างหลังเนี่ย
ปัดเป่าไล่น้ำ
<laughs>
นะหมอไอ้โอ้โหสาไถฝีมือหมอไอ้หน่อยดิ
โอ้ชุดนี้ใช้ได้เลยเนี่ย ชุดนี้แจ๋วเลย
อันนี้คมปาตึลูกที่สี่
ชุดที่สี่
ฉะนั้นภาพรวมโดนกันทั่วทั้งทั้งประเทศ
อืมใช่ใช่
ตอนนี้เราหนีธรรมชาติไม่พ้น
อ๋อ
รันกันอยู่ช่วงสะพานดำ
จ้ะ
นะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็ กำลังให้บริษัทยูนิคเนี่ยพยายามเปิดทางน้ำทั้งหมดเขาเปิดช่วยเราทั้งหมดแล้วครับ
เออ เออ
แล้วก็รู้สึกว่าจะวางท่อ box culvert ไว้
ค่ะ
รอไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมกำลังโทรแจ้งเขาว่าถ้าเกิดถ้าเกิดน้ำไอ้ถ้าเกิดถนนมันไม่ลื่นน้ำถนนแห้งหรือมีแดด มาสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอารถเข้าได้เนี่ยเขาจะมาเปิดนี่คือภาพรวมนะครับ
ว่า ครับครับ
ว่าเราโดนพายุมาสี่ลูกเป็นเหมือนกันทั่วประเทศ ตอนนี้เราก็หนักตาคีนะครับยี่สิบสองหมู่ เพราะว่าน้ำออกช่องเดียวคือ คลองสะพานเบี่ยง
อ๋อใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นตรงนี้น้ำเราก็พยายามจะไปอยู่แต่ทางนู้นก็หนักทางที่ หมู่บ้านที่น้ำที่จะออกคลองสะพานเบี่ยง
นั้นตรงนั้นบ้านพิทักษ์ขวามือนะคะ
อ๋อ
แต่บ้านคุณครูนี่หนูไม่รู้ว่าหลังไหน
เออเออมาช่วยกันหน่อย
นี่เขาเป็นคนงานอบตแล้วเขาติดเครื่องสูบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามีเจ้าหน้าที่ที่คอย standby นะครับแล้วก็มีอปปลที่คอย standby เตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือตลอดอยู่แล้วครับผม
เตรียมพร้อมนะ อืมโอเค
ครับถ้าเกิดว่าพี่น้องที่ประสบภัยนะมีเหตุฉุกเฉินนะครับสามารถติดต่อที่งานป้องกันนะครับเบอร์โทร ศูนย์ ห้า หก สาม เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ ครับที่งานป้องกันอบต.ตาคลีนะครับ